ครับเนี่ยหลังจากที่เราใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ ติดตั้งนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ตาม step อะเนาะครับ มันจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าตัว driver โปรแกรมนะครับ แผ่นนะครับ มันจะตรวจหา ปรินเตอร์ รุ่นที่เราเชื่อมต่อกับ Access Point ของที่เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยมันเจอ 2 ตัวครับ ไม่ต้องสับสนครับพี่ ที่เนี่ยมันจะเป็นตัว 50 ให้พี่จำไว้ว่า เครื่องที่เนี่ยครับเป็นตัว 50 ครับเท่านั้นเองแล้วก็ next หลังจากที่มันเจอแล้วนะครับ ก็ next แค่นั้นเองครับ อันนี้คือขั้นตอนที่มันพิเศษขึ้นมา เพราะว่าตัว driver เนี่ยตรวจจับแล้วว่าปรินเตอร์เราไม่ได้ต่อกับเครื่องคอมชุดนี้ มันก็เลยไปค้นหาเป็น wireless ให้ เท่านั้นเองนะครับ
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ใช่ครับ ขั้นตอนตรวจเช็คหมายเลข IP ของเครื่อง Printer Canon MX477 นะครับ ไปที่เมนูนะครับ กดที่เมนูรูปเครื่องมือครับปึ๊บ มันจะขึ้นเป็น ตัวเมนูนี้ปึ๊บ ไม่ครับพี่ มันจะขึ้นที่ตัวนี่ครับ device setting นะครับ กดโอเคเข้าไป นะครับพอกดโอเคเข้าไปมันจะมีอยู่เมนูหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่า LAN setting นะครับ เสร็จปุ๊บไปดูที่เมนู นี่ครับ Print LAN Detail ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้แจงรายละเอียดว่า IP ของ printer ตัวนี้คือ IP อะไรนะครับ ในกรณีที่1 Office ครับ มี printer ตัวนี้มากกว่า 1 เครื่อง มันจะสับสนมากเวลาติดตั้ง driver นะครับ รอ detail มันออกมาครับ ตัวนี้ก็จะชี้แจงว่า MAC address ของเครื่องอะไรนะครับ IP ของ printer อะไร นี่ครับ นี่ครับ MAC address ของมันนะครับ หมายเลข IP ที่มันได้นะครับ ตัว access point ที่มัน connect นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ